สวัสดีครับ พบกับผมในรายการเทศบาล Update ครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่บริเวณห้าแยกหอนาฬิกานะครับ ตอนนี้เทศบาลของเรานะครับ ก็ได้ทำการปรับปรุงสวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกา จะมีความอัปเดตยังไงบ้าง ไปติดตามชมกันเลยครับ ความคืบหน้าของโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกา ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการปรับปรุง โดยเริ่มดำเนินโครงการมาแล้วตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ระยะเวลาดำเนินโครงการ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตอนนี้เทศบาลนครลำปางได้ทำการรื้อพื้นเดิมของลานข่วงนคร และลานสวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกาออก และออกแบบลวดลายบนพื้นใหม่ทั้งสองจุด ได้ทำการตัดแต่งล้อกิ่งต้นไม้ใหญ่ฝั่งสวนสาธารณะออก เพื่อปรับทัศนียภาพให้กับพื้นที่สวนสำหรับพื้นที่ภายในสวนกำลังอยู่ในขั้นตอนของการปรับระดับให้มีความสโลปสวยงาม เตรียมปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสวนในส่วนของห้องน้ำได้ทำการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการปูกระเบื้อง และเตรียมติดตั้งสุขภัณฑ์ต่างๆ สำหรับบริเวณหอนาฬิกาแลนด์มาร์คที่สำคัญของนครลำปาง เทศบาลนครลำปางได้ทำการปรับปรุงโคมไฟ และทาสีหอนาฬิกาใหม่ โครงการปรับปรุงสวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกา และบริเวณข่วงนคร ในขณะนี้มีความคืบหน้าโครงการแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะห้าแยกหอนาฬิกา ที่ผมพาทุกคนมาลงพื้นที่เยี่ยมชมกันในวันนี้ครับ ก็จะมีความคืบหน้าไปมากพอสมควรแล้วนะครับ ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เราประชาชนชาวลำปางทุกคนจะมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งที่อย่างแน่นอน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ติดตามรับชมโครงการปรับปรุงก่อสร้างของเทศบาลนครลำปางได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ